ก็เป็นพรีเซนเตอร์บีเวลรังนกนะครับผมก็เป็นตอนแรกคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ผมผมไม่เคยคิดจะแบบลองทานเลยครับผมสำหรับรังนกแต่ว่าพอเราแบบทำงานเรื่อยๆหรือว่าทำงานเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าสุขภาพเรามันอาจจะแบบแย่ลงเราก็เลยต้องกินอะไรที่มันแบบบำรุงร่างกายเราหน่อยเราก็เลยเลิกลองกินรังนกบีเวลดูครับ พิเซนเตอร์คนแรกขอ,ของแบรนด์ด้วยใช่ครับ<ห>ผมก็ดีใจครับที่พี่ออนเขาก็เห็นว่า <ผม S 1> เออเรามีประสิทธ,ธิภาพพอที่จะมาเป็นพีเซนเตอร์ของ b ีเวลได้ครับผมก็ต้องขอบคุณพี่ออนด้วยครับแล้วก็ขอบคุณทางแบรนด์ b ีเวลด้วยครับม,มีการเตรียมพร้อมอยังไงบ้างคะสำหรับการางานนี้ก็เดี๋ยวจะมีโชว์ให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับแต่ว่ารอดูตอนในงานครับผมแบบมีสปอยไฮไลท์อะไรบ้างไหมคะ ไฮไลท์เหรอครับอืมสปอยล์เหรอครับร้องเพลงนี้เรียกว่าสปอยล์ไหมตอนนี้ร้องเพลงคือง,งานถนัดแล้วนะคะซึง่งเป็นสเตปอยล์อ่าเรียกเรียกว่าร้องได้เฉยๆแล้วกันครับผมอ่าแล้วสำหรับการดูแลสุขภาพนะคะนะครับ จะมาเป็นแบรนด์ที่แบบเป็นลักษณะของการดูแลสุขภาพด้วยใช่ไหมคะครับผมเป็นการดูแลยังไงบ้างคะสำหรับงตัวนกับเองก็เอาจริงๆผมว่าสําหรับรังนกบีเวลเนี่ยเหมือนกับเป็นตัวช่วยมากกว่าแต่ว่าสิ่งที่สําคัญจริงๆเลยก็นั่นแหละครับการพักผ่อนแล้วก็กินอาหารที่มีประโยชน์ด้วยครับแล้วก็ทานควบคู่บีเวลไปด้วยก็สุขภาพร่างกายดีแน่นอนครับอันนี้คือช่วงนี้คือเคล็ดลับของการที่เราแบบดูสดใสแบบนี้ด้วยหรือเปล่าเอ่ยก็น่าจะเกี่ยวนะครับ น้องกับชอบสูตรไหนที่สุดคะสูตรไหนผมชอบเป็นน้ําตาลเขาเรียกว่าน้ําตาลทรายแดงเหรอครับหรือว่าน้ําตาลอะไรนะครับผมก็ไม่แน่ใจมันจะหวานๆหน่อยผมรู้สึกว่ามันทานแล้วมันเพลินดีครับแล้วมีที่แนะนำให้คนดูคนอื่นนะคะดูแลสุขภาพยังไงบ้างเอ่ยก็ถ้าช่วงนี้ก็ต้องพกแมสครับแล้วก็พกเจลแอลกอฮอล์ติดตัวไว้ด้วยครับเพราะว่าสถานการณ์ช่วงนี้ก็คือรุนแรง กว่าก่อนหน้านี้เยอะมากไงก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับพักผ่อนให้เพียงพอด้วยครับผมฝากแบรนด์รีวิวไว้หนจ้าครับผมก็สําหรับใครนะครับที่อยากชะลอความอ่อนเยาวุ่นใบหน้าได้นะครับก็ฝากลังนกบีเวลไว้ด้วยนะครับทานก็ได้ทั้งประโยชน์แล้วก็อร่อยด้วยครับผมยังไงก็ฝากลังนกบีเวลไว้ด้วยนะครับถามนิดนึงถามถึงคอนเสิร์ตกับเดอะเน็กซ์เตดเหรอครับใช่่่ทีผาานมเก็ ดีใจครับเพราะว่าพี่พี่แฟนคลับก็ให้การตอบรับกันค่อนข้างดีครับผมก็รู้สึกว่าสนุกกับมันด้วยพอเราทำเต็มที่ออกมาแล้วก็พอผ่านไปก็รู้สึกสนุกครับติดใจงานเพลงอะไรอย่างนี้เลยไหมก็มันก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่พอเราทำแล้วเราก็รู้สึกสนุกไปกับมันครับเห็นว่าเดี๋ยวจะมีเพลงออกมาด้วยใช่ครับผมเป็น เอฟฮีโร uh, ่เอ็กกัปหรือ hmm. ก like ับเอ็กเอฟฮีโร่ก mm ็ไ hmm. ม่รู้ครับผมก็เป็นสไตล์ที่ผมชอบเลยครับก็จะเป็นออกแนวแบบแรปๆหน่อยแต่ว่าไม่รู้ว่าจะถูกใจทุกคนหรือเปล่าก็หวังว่าจะถูกใจกันครับมก็มีทั้งแบบเออเขาเรียกว่าอะไรครับเหมือนกับช่วยช่วยคิดละกันใช้คําว่าช่วยคิดเหมือนเป็น อีกอีกหนึ่งอีกหนึ่งสมองช่วยเขาเพราะว่าหลักๆก็จะเป็นพวกพี่เขาช่วยๆกันทําครับผมอะไรนะครับกับพี่กอลป,ป็น่าร <c oughs> ักครับพี่กอลเป็นคนที่เฟนลี่มากๆแล้วก็เป็นคนที่เทคแคร์เก่งมากๆครับผมขันตอนทำเพลงจะถึงไหนระคะจะได้ฟังกันเื่อไหร่เอยตอนนี้เหลือถ่ายมิวสิกวิดีโอครับแต่ว่าโควิดกลับมาแล้วก็ยังไม่รู้เหมืนอนกันครับว่าจะยังไงครับผม มีครับมีทุกอย่างเลยครับก็จะเป็นเล่นเกี่ยวกับอันนี้คือผมพูดได้แล้วใช่ไหมครับแปลกใหม่ไหมคะแปลกใหม่ก็แปลกแปลกใหม่สําหรับผมครับทุกคนอาจจะเคยเห็นผมแรปมาแล้วแต่ก็อยากให้ลองติดตามนี้ดูว่าจะเป็นแรปยังไงครับโอเคไหมโอเคฝากหนครับครับผลงานอะไรครับครับก็ฝากติดตามผลงาน ของผมกับบิวเวลต่อๆไปด้วยนะครับผมแล้วก็จะมีผลงานส่วนตัวของผมออกมาอีกให้รับชมกันเยอะแยะเลยครับเนก็ฝากไวด้วยนะครับขอบคุณค,ค่ะขอบคุณนะครับ